สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะพาไปเที่ยวไร่เลนะคะ ที่จังหวัดกระบี่บีบีบีอันนี้คือบรรยากาศที่พักของเรานะคะ การเดินทางของเราก็คือนั่งเครื่องบินจาก ดอนเมืองมาลงที่ สนามบินกระบี่นะคะแล้วเราก็นั่งรถตู้มาที่ท่าเรืออ่าวนาง แล้วเราก็ต่อเรือมาที่ไร่เล บรรยากาศคือดีค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ อันนี้เหมือนจะเป็นศาล นี่มีเจ้าของนะคะ ศาลปลัดขิกนะคะตรงนี้ คือจะบอกว่าที่เนี่ย เราไม่ได้ ปั่นจักรยานหรือว่าขับมอเตอร์ไซค์กันเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปที่หาดไหนไปตรงไหนเนี่ยเราจะเดินกันไป นะทุกคนก็จะเดินอย่างเงี้ยจากที่พักไปหาดอะไรประมาณนี้เราก็จะเดินเราก็ถือเป็นการออกกำลังกายที่ดีค่ะ ส่วนตัวแล้วชอบค่ะ ชอบที่นี่มาก
No, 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 come here. <laughs> Oh.
I don't really feel like pulling everything back out.
Oh yeah.
<laughs>